สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot Server จีนนะครับ คลิปนี้ครับผมก็มาเล่นด่านกระจกนะครับผมที่ได้รับการอัปเดตมานะครับผมโอเคจะเป็นในส่วนของด่านงูนะครับ ต้องสร้างเป็นระดับยากเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ด่านนี้ขึ้นมานะครับ แต่คิดว่า อนาคตในวันข้างหน้านะครับ อาจจะแบบว่า เปลี่ยนให้สลับไปเรื่อยๆนะครับ โอเค อันนี้คือผมต้องอยู่ในวงใช่ไหมแล้วคือผม ping จัดๆเลยครับ ping เพราะว่าโปรแกรมนี่แหละนะครับ แม่งทำให้ผมแบบ ping เยอะ โอเค อันนี้ผมทำยังไงวะเนี่ยผมยกเลิกยังไงวะ อันนี้คือแบบว่าผมไม่รู้จริงเลยเนี่ย อ่ะสงสัยต้องคลิกซ้ายครับ ฟันไปอย่างนี้ใช่ไหม โอเค โอ้โห แล้วเลือดเยอะด้วย มันกดค้างได้ไหม หรือว่าผมต้องคลิกย้ำๆเอา อ่ะ คลิกย้ำๆก็ได้ ไอ้พวกนี้ก็เหมือนจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆครับ โอเค เหมือนต้องให้เต็มหลอดมั้ง ถ้าเต็มหลอดเมื่อไหร่ก็น่าจะผ่านนะครับ โอเค ผมว่าน่าจะยากอันเนี้ย แล้วคือประเด็นผมกดลงมาเล่นคนเดียวด้วยนะเนี่ย โอ้โห แล้วตัวอะไรแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด เดี๋ยวเราต้องอยู่ในวงนี้ให้ได้ครับ ก็เคยตัวพวกนี้มันอยู่ในวงได้ไหม อันนี้คือผมไม่แน่ใจเลย นะครับ แต่ว่าอันนี้คือช้ามากว่ะ ผมยกเลิกยังไงเนี่ย ยกเลิกไงวะ ไม่รู้เหมือนกันว่ายกเลิกไงตัวเนี้ย อยู่ดีก็โผล่ขึ้นมา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เหมือนมันมีหลอดอะไรก็ไม่รู้ตรงมุมขวาล่างเนี่ย มันก็อย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อน มันเริ่มมาเยอะแล้วครับ เอ้ย ปืนผมอ่ะ ผมอยากได้ปืนผมคืน ผมไม่อยากได้อันนี้ เต็มหลอดแล้ว คลิกขวา ทำอะไรได้ไหม ทำไมเต็มหลอดแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยวะ ไอ้เหี้ยกูตาย โอเค เอ้า ระเบิดคูดามีผมมาไปไหนก็ไม่รู้ เออ จะตาย โอเค ตั้งหลัก ตั้งหลักก่อน ตั้งหลัก ตั้งหลัก โอเค ปืนยังแรงกว่าเลย แม่ง กูก็ไม่น่าใช้มีดเลย ตายอีกแล้ว มันจะอะไรขนาดนั้น อะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะไปหมด โอเค เฮ้ย อะไรยิงมาหาผมวะ อันนี้คือผมไม่รู้เลย อะไรยิงมาหา รู้แค่ว่าถ้าโดนอ่ะ คือเจ็บไวมาก โอ้อึดนะเนี่ย ตัวพวกนี้โคตรอึดอ่ะ อึดจัด โอเค ต้องรักษาอย่าให้มีอะไรเข้าวงนะครับ ไม่งั้นน่าจะไม่ผ่านใช่ไหม โอเค กูว่าละ งั้นก็ตามนั้นเลย คือห้ามมีตัวอะไรใดๆก็ตามนะครับ มาอยู่ข้างในนี้ ลิ้ <coughs> นพันหมดแล้วกู เดี๋ยวนะ จัด ยัดแม่งให้หมดเลย อ่ะ สลับดิ ยัดอะไรได้บ้าง อ่ะ ยัดนี้ได้ หมดยัง อ่ะ เอาอีก เผื่อยัดได้ โอ้ ยัดไม่ได้แล้วว่ะ เสียดายของปะเนี่ย โอเค เป็นกระสุนก่อน แล้วคือปิงด้วยนะ ไอโปรแกรม VPN แม่งเป็นห่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจ โอเค เดี๋ยวใช้มีดมูนไลท์ดีกว่านี้ work ปะวะ น่าจะ work หรอมั้ง มีอะไรยากไหมวะ แล้วไม่มีใครกดลงมาเล่นกับผมเลย โอเค เดี๋ยวลองลงเล่นคนเดียวดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ จะผ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้ ให้เวลามาแค่ 30 นาทีเอง โอเค ถ้าเกิดมาแต่มอนอย่างเงี้ย พอไหวอยู่ เคลียร์ง่ายๆ ไม่ยากครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปยัด skill ใส่ตู้ มั่วๆเลย มั่วๆเลยครับโอเค รีใหม่ยัดอะไรได้บ้าง ยัดไม่ได้โอเคยัดไม่ได้ไม่เป็นไร เอ้ยว่าแต่ระเบิดผมไปไหนเนี่ย ระเบิดคุณ damage ผมเอ้ยนี่ไง มีระเบิดน้ำแข็งอยู่โอเคระเบิดน้ำแข็งมา ใช้ได้ปะวะ ไม่รู้อะไม่ลองไม่รู้ เดี๋ยวผมต้องตั้งป้อมปืนก่อน มันมาด้านหน้าแน่เลยวะนี่กูว่าละ ตั้งก่อนตั้งก่อน ไป มูนไลท์จัดการเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยล่วงเลยกู แม่งยิงสวนมา เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ ยิงถึงปะวะถึงแล้วมั้งโหข้างหน้าเยอะอยู่นะ33ตัว เดี๋ยวผมอยู่ข้างหลังนี้ได้ไหม หลบด้านหลัง มันยิงถึงปะวะเอ้ยถึงอยู่ เดี๋ยวมีดต้องใช้มีดครับต้องใช้มีด เฮ้ยผมมีสิทธิ์ตายได้เลยเนี่ย เดี๋ยว โอ้แล้วคือไม่ชอบเลยอ่ะแม่งปิงอย่างเงี้ย แม่งมาทำคลิปทีไรโปรแกรมแม่งเอ๋อทุกทีเลย มันก็ไม่รู้เพราะอะไรอุ้ยจะตาย ระวังระวังตายก็พอแล้วกูปึ๊บ หลบค่อยๆหลบครับค่อยๆหลบ ชาร์จเต็มหลอดแล้วก็ย้ายฝั่งโอเค ไปด้านหน้าใกล้ๆต้องเคลียร์ ปึ๊บ เฮ้ยมาไหนเนี่ย จุกมันเลยกูแตก โอเคอีก13ตัวอีก13ตัว ชุบเลือดจะหมดแล้วด้วย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราต้องสู้เอ้ย ตัวนิ่งตัวนิ่ง เฮ้ยมันอยู่ใกล้ๆกูทำไมเนี่ย เดี๋ยวเอาปืนยิงดิโอเคอีก7ตัวอีก7ตัวอีก7ตัว โอ้ยด้านหลังก็มี อุปสรรคของผมตอนนี้ก็คือปิงครับผม สงสัยต้องเติมซื้อ VIP แล้ว3ตัวเอง โอ้โหอึดนะเนี่ยเฮ้ยจะตาย นั่นกูตายเลย โอ้โหแม่งอันนี้ผมหงุดหงิดจริงนะเนี่ย เดี๋ยว ทำอะไรไม่ได้เลยครับตอนนี้ แม่งทำเพี้ยอะไรไม่ได้เลย สักทีเหอะโอเค มา ยัดอะไรได้บ้าง ยัดไม่ให้หมดเลย มา ยัดเพิ่มไม่ได้แล้ววะ ลงคนเดียวผมจะรอดปะเนี่ย ดูทรงแล้วไม่น่ารอดเลยวะ แล้วยิ่งปิงด้วยนะ จะเอาอะไรไปรอด โอเคอันนี้ยังไงต่อ ทำไมไม่มีคนกดเข้ามาเล่นกับผมเลยวะ เพราะอะไรกัน อันนี้เป็นงูโอเค น่าจะเคลียร์ง่ายๆไม่ยากครับ มากี่ทางไม่รู้นะ หรือว่ามาแต่ทางนี้วะเนี่ย งั้นก็เล็งแต่ทางนี้แล้วกันโอเค มีดนี้โคตรแรงอะบอกเลย แล้วก็ปล่อยแล้วก็ปล่อย ของจริงครับ10ตัวอีก10ตัว โอเคผ่านอย่างรวดเร็วครับอันนี้ ไปที่ตู้โค้กของเราต่อครับ <laughs> อัพอะไรได้บ้างวะเนี่ย จัดหน่อยดิโอเคยัดได้เยอะอยู่มา โอเค โอเค พักก่อน แล้วก็เดี๋ยวลุยกันต่อเลย ขอให้ผ่านเถอะขออย่างเดียวเลยขอให้ผ่านนะครับยังไงก็ได้ขอให้กูผ่านอะ มาผมชาร์จรอแล้ว มาในนี้ยังไงครับในนี้ ไปมีดของเราครับจัดการครับโอ้โหตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะครับตอนนี้ผมติดไฟด้วย ผมติดไฟผมติดไฟ โอเคหลบข้างหลังนี้ผ่านปะวะ ลองดูลองดู เอ้า เฮ้ยผ่านไวมาก เชี่ย บทจะไวก็ไว จะยากก็ยากอะไรวะเนี่ย โอเคยัดไปครับยัดไปโอเคหมดแล้ว ไอ้ป้อมปืนนี่จำเป็นไหมผมต้องตั้งไหมแต่ทำไมเหมือน ระเบิดน้ำแข็งผมเอามาไม่ได้เลยวะ เหมือนผมมีระเบิดคูล damage ถาวรไม่ใช่หรอตัวนี้ หรือว่าด่านนี้มันบังคับห้ามเล่นก็ไม่รู้ โอ้โหลานกว้างอย่างนี้กูว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆงั้นเฮ้ยเดี๋ยวทำลายป้อมกัน โอ้โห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 มึงวิ่งไวเกิน เดี๋ยวมึงเจอป้อมทำลายกูสัตว์ ป้อมปืนผมอะของจริงเว้ย ของจริงโคตรแรง แล้วก็มีอะไรเนี่ยมีของสัตว์เลี้ยงช่วยด้วย ไหวอยู่ไหวอยู่โอ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย เหี้ยอย่าเพิ่งตายก็พอละ โอเค มาที่ตู้ครับ ยัดอะไรได้อีกไหมไม่ได้ก็รีครับ โอเคแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน ไป รอบที่7แล้วเว้ยรอบนี้ ชิวๆสบายๆว่าแต่ป้อมปืนผมอยู่ไหนโอเคป้อมปืนอยู่นี่ รอเลยรอเลย มาเด มาดิวะ ปึ๊บลานนี้อีกแล้วไปไม่เป็นไรครับมีอะไรต้องทำลายไหมถ้าไม่มีก็ เคลียร์แบบชิวๆเลย ชิวๆครับ คลิปที่แล้วผม นึกว่าจะได้ด่านนี้ไงแต่ว่ามันไม่ได้งั้นก็ดู skin ปืนไปก่อนแล้วกันแต่รอบนี้ได้ทั้ง skin ปืนได้ทั้งด่านเลยนะครับโอเค หมดยังตรงไหนอีก อ๋อมันต้องเคลียร์ให้หมดก่อนมันถึงจะมี wave ใหม่ขึ้นมา โอเค มาอีกไหมโอเคมาอีก อีก9ตัว8ตัวโอเคหมดเอาให้หมดเลย โอเคครับผมเฮ้ยได้ชิ้นส่วนอะไรมาก็ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันว่าได้ชิ้นส่วนอะไรมา เดี๋ยวนะ ยัดอะไรได้อีกไม่ได้ก็รีครับ ใช้ของฟรีที่มีครับไม่ต้องไปเสียแต้มรีหรอก <laughs> โอเค ใกล้จะเต็มหลอดแล้วนี่หว่าอันนี้ ถ้าเต็มหลอดแล้วมันคูณ damage นะครับเดี๋ยวเก็บไว้ใช้กับพวกมอนหรือบอสเลือดเยอะๆแล้วกัน ถ้าน้อยๆเรายังไม่ใช้ โอเคกลับมาที่ตรงนี้ครับ3ตัว3ตัวเลยเหรอ3ตัว3ตัวใช้อะไรยิงดีวะ ใช้นี้แล้วกันแชมเปี้ยน เดี๋ยวนะคลิกขวายิงระเบิด คูณเลยครับ สัตว์ยิงโคตรอลังการ มันจะแรงเกินไปเปล่าเฮ้ยกระสุนหมดเหรออ๋อไม่ได้หมดนี่หว่า แม่งค้างแม่งค้าง ไปครับยิงครับแล้วคือหลอดรีไวมาก skin ตัวนี้ รีไวจริงๆ เอาให้เต็มหลอดเลยครับ โอ้โหแม่งเกิดเรื่อยๆว่ะเหมือนจะเกิดเรื่อยๆ ทั้งหมด7ตัว7ตัวใช่ไหม7ตัวใช่ไหม มึงมาเรื่อยๆเลยมากูไหว เอ้ยมาอยู่ด้วยกันได้ไหม ไอตัวนี้แม่งแตกแถววะแต่ว่าป้อมปืนเราก็จัดการให้อยู่ เข้ามาครับเข้ามาครับแตกไปมึง ไม่มาอยู่ด้วยกันนะจะได้เคลียร์แบบง่ายๆหน่อย ไม่มาใช่ไหมคลิกขวายิงระเบิดครับปึ้มแล้วก็ยิงแม่งเลยครับ โคตรแรง โคตรอลังการโอ้โหแต่ว่าบอสมันจะเยอะไปไหนเนี่ย ไปครับยิงต่อครับ ยิงต่อเนื่องเลยครับแม่งเยอะจัด เหมือนจะลงคนเดียวผ่านนะเนี่ย แต่บอสพวกนี้มันอ๋อ ก็มี skill ติดตัวนี่หว่านึกว่ามันทำได้แค่ยืนนิ่งเฉยๆโอเค อันนี้ของอะไรเนี่ยของสัตว์เลี้ยงผมช่วยเหรอวะเนี่ย เอ้ยเหมือนผมไม่ได้พกสัตว์เลี้ยงมาเลยวะใช่ไหม ผมไม่ได้พกสัตว์เลี้ยงมาเว้ย เออ ก็ว่าทำไม skill ด้านล่างมันดูโล่งๆจังเหมือนจะไม่ได้พกมา โอเคไม่ได้พกมาไม่เป็นไร น่าจะยังไม่จำเป็นสักเท่าไหร่ จะตายแล้วครับตัวด้านหน้าเดี๋ยวนะผมลอง test มีด moonlight ดิ มา จัดการด้วยมีดหน่อยโอเคแตกไป เกิดมาอีกแล้วเกิดมาอีกแล้วเกิดมาเยอะเลย มา อยู่ด้วยกันเยอะๆคลิกขวายิงระเบิดโอเค แล้วก็ปืนยิงต่อเลยครับยิงเข้าไปยิงเข้าไป อย่างแรงโอ้โหมันอยู่ได้แป๊บเดียวเอง โอเคแป๊บเดียวไม่เป็นไร ยิงแม่งไปโอเคครับโอเคหมด รอบนี้รอบที่8แล้ว เฮ้ยมันว่ะมันว่ะเฮ้ยใครแต่งงาน แต่งกรอบทองซะด้วยแบบนี้ใช่ไหม แบบนี้น่าจะแต่งกรอบทอง ยัด skill โอเคยัดไม่ได้ละแต้มผมเหลือหลักสิบแล้วเนี่ยตอนนี้ แทบจะทำอะไรไม่ได้ละ โอเคไม่เป็นไร มาอ๋อรอบที่9แล้วนี่อันนี้เอ้ยค้างอย่าค้างอย่าค้าง คลิปต้องราบลื่นครับโอเค อันนี้มันมาจากด้านหน้าวะ เอ้านึกว่ามัน ขึ้นไม่ได้8ตัวใช่ไหม8ตัวใช่ไหมได้ได้ได้เดี๋ยวกูจัดให้8ตัว มายิงแม่งเลย โอ้โหแล้วเลือดโคตรเยอะเลือด380,000เอ้ยแต่ผมตั้งป้อมยิงดีกว่าน่าจะ work กว่าปะ เออตั้งป้อมเลย ตั้งป้อม work กว่าเว้ย หลอดแม่งขึ้นไวด้วย เอาตัวด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยยิงตัวหลัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอกดที่ขวา โอเค แป๊บนึงปืนร้อน ยิงไม่ถึงเหรอยิงที่ขวาไม่ถึง อ๋อโหมดตั้งป้อมมันนี้เหมือนจะ ที่ขวาไม่ได้ โอเคไม่เป็นไรอย่างนี้ไปก่อน แบบนี้ก็แรงเหมือนกัน ตัวเลข smooth มากครับตัวเลข damage แล้วไม่พุ่งมาล่ะเออพุ่งมา พุ่งมาก็ตาย ยังไงก็ได้ขอไม่เป็นอะไรนะ บอสแมงมุมก็พอละมาอันนี้เดี๋ยวใกล้ๆเลยโอเค ยิงไปยิงไป ยิงไปเลยครับ จะตายไหมโอเค ยังไม่ตายว่ะยังอึดอยู่ยังอึดอยู่ ยิงไปก่อน เดี๋ยวตั้งป้อมตั้งป้อมเออน้องตั้งป้อมยิงเว้ย ตั้งป้อมนี่แหละตอบโจทย์สุดละ ยิงไปเลยครับ ยิงไปยิงไป นานนะเนี่ยกว่ามันจะตายเนี่ย เลือดก็ถือว่าเยอะอยู่ อีก6ตัว อีกนานนะบอกเลย ตายไป ตัวนี้ยังไม่ตายอีกแม่งอยู่นานแล้วนะตัวเนี้ย ไหนใช้มีดมูลไลดิ ไม่เหมือนจะยิงไม่เข้าเลยว่ะรอบเนี้ย ไอ้รอบนี้แม่งไม่เข้าจริงว่ะ อันนี้ทำไงวะเนี่ย หรือว่ามีดมันไม่เข้า อ๋อแม่งบังคับใช้ปืนว่ะ โอ้โหใช้ปืนก็ แทบจะไม่ไหว ยิงเข้าเบามาก เรียบร้อยครับแตกอีก3ตัวอีก3ตัว ซ้อนกันอย่างนี้แหละชอบโคตรชอบเลยเวลาซ้อนกันอย่างเงี้ย จะได้ตายพร้อมๆกันโอเคยิงไหม้มาเลยครับ เรียบร้อยแตก โอเคยิงต่อครับ ดีนะไม่เผลอใช้มีดโอเคเหลืออีก2ตัวครับตอนนี้2ตัวก็นี่เลยตั้งป้อมยิงครับยิงซ้อนไปเลย โอ้โห นี่มันสุสานราชางูระดับตำนานนี่ว่าไอ้เหี้ยโคตรยาก เรียบร้อยครับโอเค สบายสบายครับอันนี้เหมือนจะเป็นรอบที่10แล้ว ใกล้จะถึงรอบบอสแล้ว มายัดเข้าไปครับ ยัดอะไรได้ก็ยัดไม่ให้หมด อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้โอเคไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่ต้องรีครับ ไป มาดูกันว่ารอบที่10จะเจอกับอะไรกันบ้าง โอเคพาวาร์ปเลยครับ เราจะเจอกับอะไรแต่รอบที่11เนี่ยอยากรู้ว่าเป็นบอสอะไรนี่แหละ อันนี้แม่ง แมงมุมปะวะ เหมือนจะเจอกับบอสแมงมุมเลยเฮ้อตายเลยกู เฮ้ยมาอีกแล้วอันนี้มาอีกแล้วกูนี่โคตรเกลียดเลยเนี่ย มันยกเลิกยังไงเนี่ยไอตัวเนี้ยใครรู้ช่วยบอกผมทีดิเนี่ย ยกเลิกยังไงวะ มันตัวเสียเวลาเลยเนี่ย กูตายเฮีย ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหน แล้วนึงแต่ขอเคลียร์ป้อมก่อนป้อมแม่งแรงมากไอ้เหี้ย แป๊บแป๊บแป๊บขอสถานการณ์แบบปกติก่อนได้ไหม ไม่งั้นไม่ไหววะไม่งั้นตาย หลบอยู่ข้างหลังนี้ก่อน ไอ้เหี้ยป้อมมันยิงแรงมากเลยนะเว้ย โอเคหลบอยู่ข้างหลังนี้ก่อน หลบก่อนหลบก่อน ดีนะมีมีดตัวนี้อ่ะ ถ้าไม่มีนี่แย่เลยเนี่ย โอเครอบเนี้ยรอบที่11แล้วน่าจะได้เจอกับบอสจริงๆแล้ว โอเค กูยัดอะไรได้บ้างวะเนี่ย ยัดได้อยู่ โอเคแล้วก็รีอีก เหมือนจะไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าไม่ได้เพราะแต้มไม่พอหรืออะไร โอเครอบนี้แหละน่าจะเจอกับของจริงแล้วครับ รอบที่11มาจัดไปเว้ย จะผ่านไหมเนี่ย กลัวอย่างเดียวคือกลัวไม่ผ่านนี่แหละโอเค บอสงูเหมือนเดิม ไปครับยิงไปเลย โอ้โหเลือดเยอะเนี่ย เลือดนายเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้าง โอเคที่ขวายิงครับที่ขวายิงไม่ได้เหรอ ไม่ได้วะเหมือนจะไม่ได้ เดี๋ยวนะผมจัดการไงกับมันได้บ้างวะเนี่ย ตั้งป้อมยิงแม่งเลย ก็ตายไปอยู่ ยิงไปเลยยิงไปเลย เล็งประมาณนี้โดนใช่ไหมเหมือนจะโดนอยู่เออแต่ผมก็โดนเหมือนกัน เลือดอย่างเยอะ โอ้โหกว่าจะหมดหลอดแดงก็นานเหมือนกันนะเนี่ย โอเคปืนร้อนแป๊บรอแป๊บนึงปืนร้อนปืนร้อน ไม่ต้องเรียกมอนมานะหรือว่า มีอะไรมาให้ยิงไม่เอานะ เอาแค่แบบว่าเอาบอลก็พอละ โอเค ยิงไปยิงไป ไม่น่าจะยากมั้งถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติม ไปยิงไปเลยครับ ตอนนี้ปืนร้อนละ ปืนร้อนรอแป๊บ ยิงต่อเลย damage มันโดนผมปะวะเหมือนไม่โดนเลยมั้งเนี่ย เหมือนแม่งจะโดนแต่บอสเอ้ยไม่ใช่ เหมือนมันจะมีป้อมปืนบังไว้หรือเปล่าวะ ไม่รู้อะ ยิงไปเลยครับยิงไปเลยครับ แป๊บนึงปืนร้อนปืนร้อนรอแป๊บ แล้วก็ยิงต่อครับผม ต่อไปเรื่อยๆ อีกนิดเดียวแต่แม่งก็ตาย ไปเลยครับ อยากรู้เหมือนกันว่าเปิดกล่องแล้วได้ของอะไรบ้างเดี๋ยวต้องลองดูแล้ว เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว แป๊บ โอเคปืนร้อนรอกูก่อน ต่อครับ ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับท่านผู้ชม ตายแน่มึงสัตว์ของจริง เรียบร้อยครับผมจบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป เปิดกล่องที่ได้กันนะครับว่าจะได้อะไรบ้างโอเคน่าจะเป็น2กล่องนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชิ้นส่วน น่าจะไม่เกี่ยวกันน่าจะมีแค่2กล่องนี่แหละนะครับโอเคผมสามารถเปิดดูข้างในนี้ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องรับเข้าตัว สะดวกดี อันนี้เหมือนจะเป็นชิ้นส่วนหรือแต้มอะไรสักอย่างนะครับมีทั้ง100 1,000 แล้วก็ 5,000 นะครับโอเค แล้วก็กล่องตัวนี้นะครับน่าจะเป็นกล่องหลักของมันเปิดแล้วน่าจะได้เป็น ชิ้นส่วนหลอมอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับแล้วก็มีกล่องเพิ่มเติมด้านในด้วยนะครับโอเคแต่ว่าผมจะไม่รับเข้ามาแล้วกันนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ